ส่วนช่วงนี้นายหัวปามมากิจอยู่แล้วน้องซ่าหน่ยหลังจากห่างหายไปหลายวันนะคะมาบอกว่าท่านจตุพรเนี่ยเขามีการนำทีมกระทรวงพาณิชย์จับมือกับเอกชนแล้วก็ค้าส่งปลีกค่ะมีการมอบบัตรแทนเงินสดให้กับครอบครัวทหารผู้เสียสละค่ะรายละเอียดจะเป็นเพื่อติดตามได้จาก
ค่ะ
TikTok นายหัวปามค่ะ
จตุพรนำทีมกระทรวงพาณิชย์จับมือภาคเอกชนค้าส่งค้าปลีกมอบบัตรแทนเงินสด 9.6 แสนบาทครับแด่ครอบครัวทหารผู้เสียชีวิตครับ เมื่อวานนี้นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยผู้แทนห้างค้าส่งค้าปลีกชั้นนำในบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Big C CP Extra Top Go Wholesale แล้วก็โรบินสันครับส่งมอบบัตรแทนเงินสดมูลค่ารวม 960,000 บาท ตกรายละ 60,000 บาทให้แก่กองทัพบกครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือและก็เยียวยาครอบครัวกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปกป้องพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับโดยที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้มีการทำงานร่วมกับกองทัพบกมาอย่างต่อเนื่องครับทั้งในเรื่องของการจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดการลดค่าครองชีพและก็การมอบสิ่งของบริจาคจากทุกๆภาคส่วนเพื่อสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจให้กับประชาชนและก็กำลังพลโดยเฉพาะการดูแลด้านสินค้าราคาถูกนะครับที่จะช่วยแบ่งเบาภาระทหารและก็ครอบครัวของทหารที่เป็นผู้เสียสละนั่นเองครับ